สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งที่ธรรมชาตินะคะ หรือว่าคืนชีวิตให้แผ่นดินนะคะ ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยค่ะ ลานกางเต็นท์ธรรมชาตินะคะ จะอยู่ติดเส้นนี้เลยนะคะ เป็นเพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ
เขาไม่อยู่ลงไปข้างล่าง
อ๋อ
ไปทำธุระจ้ะจองไว้ข้างบนใช่ไหมคะ
นี่ครับ
อ่า โอเคค่ะ
เพื่อนๆคะสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะรองรับได้รองรับเต็นท์ได้ห้าหลังนะคะ และนอกจากลานกางเต็นท์นะคะ ก็มีบ้านพักนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูลานกางเต็นท์ที่เราจองไว้นะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เราจองไว้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาตั้งแคมป์ที่นี่นะคะ เพื่อนๆต้องจองมาก่อนนะคะ จุดที่เราจองได้ก็คือจุดนี้เลยนะคะ
สำหรับลานกางเต็นท์ธรรมชาตินะคะ ค่ากางเต็นท์อยู่ที่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะนั่งชิลๆแล้วก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอตอนบ่ายๆเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันอีกรอบนึงนะคะ
ดูสิเขาก็นอนอย่างสงบสุข
ไปนอนก่อน
ไม่
นี่เพื่อนๆคะในระหว่างที่เรารอให้ เย็นๆนะคะ เราก็มานั่งกินกาแฟที่ร้านนะคะ วันนี้เราสั่งเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยนะคะ แล้วก็บลูโซดานะคะ เพื่อนๆคะในระหว่างที่เรารอให้แดดเบาลงนะคะ เราก็ออกไปซื้อผักนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราซื้อผักมามีผักกาดหัวใจค่ะ มีเลนดิสนะคะ แล้วก็มีคะน้าฮ่องเอ่อมีกวางตุ้งค่ะ แล้วก็มีคะน้าฮ่องเต้นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาแคมปิ้งแถวนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเตรียมผักหรือว่าเตรียมเสบียงมาจากที่บ้านนะคะ เรามาอุดหนุนที่นี่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเตรียมทำอาหารกันแล้วนะคะ เมนูเย็นนี้ของเรานะคะ ก็คือชาบูนะคะ ใช่ กินอะไรอ่ะ นี่มันข้าวเหนียวนะ อ๋อข้าวเหนียว
อยู่
เอาไงดี
เอาอาหารเม็ดให้ก็ได้
เนาะ เดี๋ยวเอาอาหารเม็ดมาให้นะ
แรงตัวอิจฉามาแล้ว
<laughs> แกมันตัวร้าย แคมปิ้ง
สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นนะคะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วประมาณ หก กิโลนะคะ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ข้างบนนะคะ ฝนน่าจะตกนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปนะคะ ก็คืออุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ส่วนทางนู้นนะคะ ขาวๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะ นั่นก็คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ส่วนฝั่งด้านนู้นนะคะ เพื่อนๆที่เห็นนะคะ ก็คือภูทับเบิกนะคะ เพื่อนๆคะ ด้านหลังของเรานะคะ จะให้ดูนะคะ คือบ้านต้นไม้กับวัดผาซ่อนแก้วค่ะ เพื่อนๆคะชาบูพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งทานชาบูกันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศด้านหน้าของเราเลยค่ะ แต่ก่อนจะทานนะคะ เพื่อนๆมาดูวิวของเราก่อนนะคะ นี่วิวสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ วิวชาบูโหดมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ยังไงคืนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆของธรรมชาติกันนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรามาทำกาแฟกินกันนะคะ แคมปิ้ง แคมปิ้ง
ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วนะคะ แดดเริ่มร้อน เดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยเก็บของกันแล้วนะคะ
เหนื่อยไม่ต้องแรงขนาดนั้น
เหนื่อยแล้ว สนใจหน่อย
ห้องน้ำที่นี่นะคะมีบริการด้วยกัน สาม จุดนะคะ ก็คือจุดด้านบนสุดนะคะ ตรงที่เรากางเต็นท์อยู่นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงบ้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ถัดลงไปนะคะ ก็เป็นจุดที่อยู่ต่อไปจากบ้านต้นไม้นะคะ
เพื่อนๆคะสำหรับ อี พี นี้นะคะที่ธรรมชาติคืนชีวิตให้แผ่นดินนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ